พระองค์ท่านจะออกจากเมือง
ใช่แล้ว
ไปบ้านราชครู
ไปกูหรือเปล่า
ไปซิ
เออเออเออ
ร้องหมดเดี๋ยวสวายก็ไม่มีอะไรร้องแล้ว
เรามาทายกันดูดีกว่า
โอ้โห
เรามาทายกันดูดีกว่า
ก็มึงทายมาแล้วกูจะตอบไป
ปลาอะไรที่ไม่ว่ายน้ำปลาอะไรที่ไม่ว่ายน้ำ
ก็ปลาอยู่ในชามถึงความตาย
มันไม่ใช่
ปลาอะไร
ไอ้ปลาที่ไม่ว่ายน้ำเลยปลาที่ไม่ว่ายน้ำเลยคือปลาที่ไม่เคยเคารพใคร
นานไอ้ปลาจังไร
เอ้าไปด่ามทำไมเนี่ย
เสือกไม่ตาย
ปลาอะไรที่ผู้หญิงกลัวปลาอะไรที่ผู้หญิงกลัว
ปลาตัวใหญ่ๆแล้วปลาอะไร
มันไม่ใช่ ปลาที่ผู้หญิงกลัวนักกลัวหนาปลาที่ผู้หญิงกลัวนักกลัวหนาปลาไป60 กว่ายังหาผัวก็ไม่ได้
นานอีไก่มดลูกฟอ
ไก่นู้น
ตะวันสีทอง
ปลาอะไรเหมือนปลาดุก ปลาอะไรลูกเหมือนปลาดุก
เฮ้ยปลาดุก
ใช่
อ่ะ
ปลาอะไรเหมือนปลาหมอ ปลาอะไรเหมือนปลาหมอ
เฮ้ยปลาหมอ
ใช่
อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เริ่มถูกแล้วเฮ้ยเริ่มถูกแล้ว ยายพายเรือ ยายพายเรือจะไปวัด ยายพายเรือจะไปวัดเอ๊ะยายแกขาดอะไร
ยายพายเรือไปไม่ถึงวัดยายพายเรือไปไม่ถึงวัดเพราะยายแกขาดไม้พาย
เอ้ยไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ยายพายเรือไปไม่ถึงวัด ยายพายเรือไปไม่ถึงวัดเพราะยายขาดใจตาย
โอ้โหยายมือใจสอกเลยตาม
มีแบงค์พันกับแบงค์500มีแบงค์พันกับแบงค์500เฮ้ยถามหน่อยจะเก็บแบงค์ไหน
นี่นึกยังไงถึงได้ถามอย่างนี้
ชี้
นึกยังไงถึงได้ถามอย่างนี้เก็บแบงค์พันสิถามมาได้
นี่โง่จริงหรือว่ามึงแกล้ง โง่จริงหรือว่าแกล้งทำไมไม่เก็บสองแบงค์วาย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  นี่แบงค์พันมึงเสือกเก็บ แบงค์พันมึงเสือกเก็บ500ไม่เก็บวาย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 
โหไอ้ตามไอ้หน้าเกลียดจะมาเยาะเย้ยกูอีกมึงอะไป
ไป